สวัสดีครับ หลายๆคนถามผมว่า เอ๊ะ ทำไมคนบางคนทำเครือข่าย ทำไมคนบางคนไม่ทำเครือข่าย ทำไมคนบางคนชอบเครือข่าย ทำไมคนบางคนไม่ชอบเครือข่าย ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของของแต่ละคน เมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ไปพบทีมงานที่จังหวัดลพบุรี ในที่แห่งนั้นเนี่ยมีคนไม่เคยทำเครือข่ายก็มี คนเคยทำก็มี คนทำแล้วเลิกแล้วก็มี งั้นบางคนถามว่า เอ้า แล้วมัน มันความเชื่อมันคือความเชื่ออะไร คือผมว่าถ้าเรามองที่ตัวเราก่อนนะครับ อย่างเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ลองมองที่ตัวเองก่อน เราจะทำหรือไม่ทำเนี่ย ผมว่ายังไงเราก็ติดอยู่ความเชื่อสามข้อ ความเชื่อข้อแรกที่มันเป็นความเชื่อที่ที่เราเปลี่ยนยากก็คือ เราไม่เชื่อว่าธุรกิจเนี้ยมันจะเป็นจริงได้ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะสามารถทำให้เรามีบ้าน ยี่สิบ ล้านได้ มีรถเบนซ์ได้ มีอิสรภาพได้ มีรายได้เดือนเป็นแสนได้ เพราะ เพราะเรารู้สึกว่ามันแทบไม่ต้องทำอะไร ด้วย ถ้า ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว แล้วลองนึกดูถ้าทุกคนเชื่อว่า เอ๊ะ มันทำได้จริงเนี่ย ผมว่าคนน่าจะทำกันหมดแหละ แต่ด้วยความเชื่อตรงนี้มันเป็นความเชื่ออะไรที่เราเปลี่ยนความเชื่อของตัวเราเองยากมาก โดยเฉพาะถ้าคนที่เคยอยู่ใน ในแวดวงที่เพื่อนๆเราทำ แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือไม่เห็นมีเพื่อนเราคนไหนสำเร็จเลยนะ ทำแล้วสักพักก็เลิก ทำแล้วสักพักก็เปลี่ยนบริษัทโน่นบริษัทนี่ใหม่ มันยิ่งเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเราว่า เฮ้ย มันไร้สาระนะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ย เรา เราได้รู้จักใครสักคนหนึ่ง หรือเห็นเพื่อนคนไหนคนหนึ่งเนี่ย ที่ทำแล้วทำได้จริงๆ เฮ้ย เขาเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ โอ้ เขามีรายได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านจริงๆ ซื้อบ้านใหม่ได้จริง ซื้อรถใหม่ได้จริง มีชีวิตอิสรภาพจริง ความเชื่อที่ว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันก็จะถูกลบนะ เรารู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันเป็นไปได้นะ เพราะมันมีคนบางคนที่เรารู้จักเนี่ย เขาทำได้ แต่หลายๆคนจะติดความเชื่อ เชื่ออย่างที่สองนะครับ คือเราเชื่อว่าเป็นไปได้แหละ แต่สำหรับคนโน้น คนนี้ คนนั้น คนโน้น <laughs> อย่างเงี้ย แต่เราไม่เชื่อว่าตัวเราอ่ะจะทำได้นะ ด้วยเหตุผลที่อาจจะเราไม่มีเวลา เราไม่ชอบ เราไม่มีความรู้นะ เราไม่มีประสบการณ์ อ่า เราพูดไม่เก่ง เราเพื่อนไม่เยอะ คือมันก็แล้วแต่เหตุผลนะนะครับ แต่ถ้าสมมุติวันใดวันหนึ่ง ถ้าสมมุติเรามีโอกาสลองเข้ามาทำดูนะ อาจจะด้วยลองหรือด้วยเหตุผลหรือหลวมตัวอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาทำดูปุ๊บ แล้วรู้สึกว่าเราทำได้ เฮ้ย เราแนะนำคนสองคนสามคนได้ เนี่ย ไอ้ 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 ไอ้ความไม่เชื่อที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เนี่ย มันก็จะถูกลบนะ เราเชื่อว่าเราทำได้ละนะครับ แต่ความเชื่อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือความเชื่อข้อที่สาม แต่เพื่อนเราสองคนเนี่ย เขาทำไม่ได้ อาจจะด้วยเหตุผลที่เขาไม่ได้มาเรียนรู้ไม่ได้เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นไปได้เราทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้ นี่คือล็อกสาม เราเข้าใจว่าล็อกสามล็อกเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะแก้มันได้ยังไงผมว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับลองติดตามดูนะครับเราจะมีวิธีคิดวิธีการแก้กับการติดล็อกสามล็อกนี้ ถ้าสนใจนะครับก็ติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะครับ